มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แนวชายแดนกลิ่นร่างทหารเขมรโชยแรง แร้งบินว่อน อีการุม สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook ทหารสำรองรายงานสถานการณ์ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังตึงเครียดนะคะ หลังเกิดการปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองประเทศไทยและกัมพูชาส่งผลให้มีทหารเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ล่าสุดรายงานระบุว่าพื้นที่ภูมะเขือหรือภูผี บริเวณแนวชายแดนฝั่งกัมพูชาที่เกิดเหตุการณ์ปะทะ ยังคงพบกลิ่นร่างผู้เสียชีวิตจากฝั่งกัมพูชาที่ไม่ได้รับการเก็บกู้อย่างเหมาะสม ส่งกลิ่นรุนแรงทั่วบริเวณ จนส่งผลกระทบต่อฐานทหารไทยที่อยู่ใกล้เคียง มีทหารบางนายเกิดอาการคลื่นไส้ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ นอกจากนี้ยังมีรายงานการพบฝูงนกอีกาและแร้งบินว่อนเหนือพื้นดินดังกล่าว ซึ่งตอกย้ำถึงความรุนแรงและความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุปะทะครั้งนี้ นอกจากนี้คนในพื้นที่เล่าว่าในเวลากลางคืนได้ยินเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืน ด้านพลตรีวันชนะสวัสดีเปิดเผย ทหารไทยแนวหน้าในพื้นที่ภูมะเขือรายงานว่า พบทหารกัมพูชาถูกทิ้งร่าง ผู้เสียชีวิตไว้เป็นจำนวนมาก จนเริ่มส่งกลิ่นเน่า มีฝูงกาบินโฉบเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาก็เริ่มมีภรรยาและก็ครอบครัวของทหารออกมาตามหาญาติที่หายไป รวมถึงมีหลายร่างที่ถูกส่งกลับ ถูกปฏิเสธว่าไม่ใช่ทหาร ทั้งที่มารบให้กับประเทศของตัวเอง ในมุมมองของทหารนี่คือการกระทำที่ไร้ซึ่งเกียรติและก็ศักดิ์ศรีโดยสิ้นเชิง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ